วันนี้ป้าพรจะยำปูเค็มนะคะ นานแล้วเพิ่งจะหาซื้อปูเค็มได้มะขามกับแก่หมดนะคะอ่าเริ่มแรกเราก็แกะปูซะก่อนนะคะ ปูนี่เราล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาใส่ผิดอีก เราไม่ต้องเอาตีนเตินออกนะคะ
Okay.
วันนี้เราไม่ได้ไปวัดค่ะยำกินเอง รู้ไหมว่าปูตอนนี้เราจะหากินไม่ได้แล้ว เห็นข่าวว่าปูอะไรนะปลาหมอคางดำกินปูกินกุ้งประกาศของเราไปหมดแล้ว ตอนนี้ปูตอนนี้โลละร้อยห้าสิบแล้วค่ะ จากสมัยก่อนร้อยตัวสามบาท เอาไปส่งแม่ค้า ตอนเด็กๆแม่ค้ายังโกงซะอีก ยังจำได้เลย สมัยนี้ต้องมาซื้อกินโลละร้อยห้าสิบต่อไปจะยังไงก็ไม่รู้ เนี่ยปูครึ่งกิโลของเราได้แค่นี้ค่ะตำตำมะขามก่อนนะคะมะขามนี่ก็ที่ต้นเองล้างทำความสะอาดแล้วค่ะก็ตำมะขามไปก่อน มะขามเราก็ใส่ตามความชอบของเรานะคะ อยากเปรี้ยวมากก็ใส่เยอะหน่อยนึงแต่ว่าพอที่ชอบเปรี้ยวอาศัยเยอะหน่อย ครกนี้เสร็จแล้วค่ะ ใส่พริกค่ะพริกตำนะคะแล้วพริกเราไม่หั่นเราตำหน่อยจะได้เข้า ใส่เยอะหน่อยพริกนี่ไม่ค่อยเผ็ด ไม่ต้องแหลกมากค่ะประมาณนี้ค่ะ
Okay.
น้ำตาลนี่ก็แล้วแต่ชอบนะใส่หวานมากหวานน้อยก็แล้วแต่อ่ะป้าพรก็ชอบทุกอย่างทั้งหวานทั้งเปรี้ยวอ่ะน้ำตาลเยอะหน่อย น้ำตาลเราก็จะละลายกับอะไรอ่ะซอสซีอิ๊วขาว เอายังไม่ได้เปิด นิดหน่อยค่ะเพราะปูเราเค็มอยู่แล้ว เอาแค่ละลายน้ำตาล ที่ป้าพรใส่ซีอิ๊วเนี่ยคือน้ำปลาป้าพรหมดนะคะมีอะไรใช้แบบนั้นเลยค่ะ หอมค่ะ หอมเราล้างปอกสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้หอมหอมแขกค่ะ ใช้หอมแขกหัวใหญ่หั่นง่าย อ่ะแล้วเราก็คลุกของที่เรา ใส่ เอาเดี๋ยวเราจะชิมสักหน่อยนะคะ เปรี้ยวก็ดีแล้วค่ะเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวมากเปรี้ยวมากเลยมะขามมันเปรี้ยวนะคะเดี๋ยวความเค็มของปูก็จะออกมาอีกหน่อยนึงก็จะพอดี ใครชอบหวานก็จะเติมน้ำตาลได้นะคะ อ้าวโอ้ดูทำพลาดเราลืมใส่หัวหอมนะคะ ใส่ผักชีโรยหน้าสักนิดนึงอะไรไม่มีผักชีโรยหน้าเนี่ยมันจะดูดีนะคะอ่าเสร็จแล้วนะคะปูยำมะขามอ่อนบ้านป้าพรนะคะ